สวัสดีค่ะพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ UK ค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่โบมาพร้อมกับไก่อบสมุนไพรนะคะ อบด้วยหม้ออบลมร้อนเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าวัตถุดิบของเฮามีอีหยังกันแน่แล้วก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาค่ะมื้อนี้แม่โบใส่เป็นไก่ตัวนะคะ แล้วก็จะมีสามเกลอค่ะ มีพริกไทยนะคะ มีรากผักชี แล้วก็มีกระเทียมค่ะ และนี่นี่ก็จะมีขิง แล้วก็ตะไคร้นะคะ และแม่โบจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หรือพี่น้องจะใส่น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลนี่หยังก็ได้เนาะค่ะที่มีเนาะค่ะ ก็จะมีผงปรุงรสค่ะ มีซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกรากผักชีพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยตะไคร้กับขิงที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะ แม่โบจะตำให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมหมักไก่กันเลยค่ะ แม่โบผ่าไก่ไว้แล้วเนาะค่ะ แบะแบะออกแบบนี้นะคะ แล้วแม่โบจะใส่ส้อมนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มค่ะ ให้เป็นรูนะคะ เวลาเราหมักไก่ รสชาติสิได้ซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดีเนาะค่ะ เตรียมชามผสมแบบนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวแม่โบจะเอาสมุนไพรของเฮาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะแม่โบจะใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะขยำขยำส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ตอนนี้แม่โบคนส่วนผสมทั้งหมดละลายดีแล้วนะคะ ชิมเบิ่งรสชาติแล้วได้รสชาติที่แม่โบต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาลงเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะคลุกนะคะ ให้เขาทั่วตัวไก่เลยนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะมักทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงเนาะค่ะ หรือถ้าพี่น้องยังบ่ทันได้ฟ้าวกินมักข้ามคืนไว้ได้แฮ่งดีเนาะค่ะ พี่น้องไก่ของเราจะได้นัวนะคะ รสชาติจะได้เข้าทั่วถึงนะคะ แต่มื้อนี้แม่โบจะมักแค่สี่ชั่วโมง เดี๋ยวแม่โบจะปิดไว้นะคะ โดยคลิงฟิล์มนะคะ แล้วก็จะมักไว้ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ หลังที่มักได้สี่ชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปอบได้เลยค่ะ เอาวางบนตะแกรงนะคะแม่โบจะเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะคะ แม่โบใส่ความร้อนอบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็จะอบครั้งแรกนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้หนังไก่นะคะ สุกเหลืองกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้านเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นนะคะ กลับด้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะอบต่ออีกเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือเก่าเนาะค่ะ อบครั้งที่สองครบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะค่ะ มาเบิ่งไก่ของเฮานะคะ น่ากินมากค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาไปจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ไก่อบฮ้อนๆค่ะพี่น้องเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเนาะค่ะ ขาดบ่ได้นะคะ เป็นของคู่กันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ คือข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง เข้ากันหลายๆค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินนำแม่โบค่ะพี่น้อง ไก่ย่างไก่อบโตบักใหญ่เนาะค่ะ คู่กับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบในเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่โบนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้แม่โบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ